เข้าครัวทำอาหารกับอ้ายกรุงวันนี้จะนำเสนอเมนู แกงป่ากวางนะครับ วันนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันในการแกงเราจะเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นน้ำนะครับผม ขั้นแรกเราก็ตั้งกระทะให้ร้อน เติมน้ำลงไปให้เดือด แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดจนพริกแกงเริ่มหอม หลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อกวางลงไปผัดรวมกับพริกแกงนะครับ ในการผัดเราจะใช้เป็นไฟปานกลางนะครับ ผัดเนื้อกวางกับพริกแกงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเนื้อกวางจะเริ่มสุกนะครับผม พอเนื้อกวางเริ่มสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสตามที่เราชอบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาผงปรุงรสหรืออะไรต่างๆที่หลายๆท่านชอบนะครับผม พอปรุงรสได้ที่แล้วเราก็เติมมะเขือเปราะลงไปนะครับ แล้วก็มะเขือเหลือง แล้วก็มะเขือพวงนะครับผม พอเติมลงไปได้ที่แล้วหลังจากนั้นเราก็ผัดไฟปานกลางไปเรื่อยๆนะครับผม ผัดจนกว่ามะเขือจะเริ่มสุกนะครับผม พอมะเขือเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่นะครับผม เราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าซอย ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ใบกะเพราลงไปนะครับผม พอใส่ลงไปแล้วเราก็รวนไปอีกสักพัก พอผักเริ่มสุกก็เป็นอันได้ที่นะครับ แกงป่ากวาง